รวม สี่ ข้อเข้าใจผิดเกี่ยวกับอาชีพ Machine Learning Engineer พร้อมเฉลยข้อสงสัยไปกับ Life at AIGEN ข้อ หนึ่ง Machine Learning Engineer ไม่ใช่ Mechanical Engineer เมื่อเห็นคำว่า Machine ที่แปลว่าเครื่องกลแล้ว หลายคนก็เข้าใจว่า Machine Learning Engineer ทำหน้าที่เกี่ยวกับเครื่องจักรกลค่ะ แต่จริงๆ แล้วนั้น Machine Learning Engineer คือวิศวกรคอมพิวเตอร์ที่มีหน้าที่พัฒนา เอ ไอ และ Machine Learning ส่วนวิศวกรเครื่องกลเราจะเรียกว่า Mechanical Engineer ค่ะ สอง Machine Learning Engineer ไม่ได้มีหน้าที่สร้างหุ่นยนต์ เชื่อว่าหลายคนคงเข้าใจผิดว่า เอ ไอ นั้นคือหุ่นยนต์ แต่จริงๆ แล้ว เอ ไอ นั้นคือซอฟต์แวร์ที่จะช่วยให้ระบบหรือคอมพิวเตอร์สามารถเรียนรู้และทำงานได้แบบอัตโนมัติค่ะ ส่วนการสร้างหุ่นยนต์หรือเครื่องจักรกลในการช่วยเหลือหรือทดแทนแรงงานมนุษย์ เราจะเรียกว่า Robotics ค่ะ สาม Machine Learning Engineer ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ทั่วไป นอกจากจะต้องมีทักษะด้านการเขียนโปรแกรมแล้ว Machine Learning Engineer ยังต้องมีหน้าที่พัฒนา เอ ไอ โดยใช้ชุดข้อมูลขนาดใหญ่ในการวิจัย พัฒนา และสร้างอัลกอริทึมที่สามารถเรียนรู้และคาดการณ์ได้แบบอัตโนมัติ ซึ่งจะต้องมีความเชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์ สถิติ มีความเข้าใจโครงสร้างข้อมูล การสร้างโมเดล และ software architecture ค่ะ สี่ Machine Learning Engineer ไม่ใช่คนเดียวที่สอนให้ เอ ไอ เรียนรู้ อีกหนึ่งอาชีพสำคัญที่มีหน้าที่สอนและไกด์ให้ เอ ไอ เรียนรู้ นั่นก็คือ Data Labeler ซึ่งถือได้ว่าเป็นคู่สร้างคู่สมกับ Machine Learning Engineer ค่ะ สมมุติว่า เอ ไอ คือเด็กนักเรียน Data Labeler คือกระทรวงศึกษาที่มีหน้าที่ออกแบบหลักสูตร ส่วน Machine Learning Engineer คือคุณครูที่นำหลักสูตรจากกระทรวงศึกษามาสอน เอ ไอ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ เพื่ออ่านบทความฉบับเต็มได้เลยนะคะ และหากเพื่อนๆ คนไหนสนใจมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีม Machine Learning Engineer กับพวกเรา AIGEN สามารถสมัครได้ที่ aigen corp dot com ที่หน้า Career ได้เลยนะคะ